อ๋อสวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเดิมฮะจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้นะครับผม วันนี้เราอยู่ใน map อะไรไม่ต้องรีรอนะครับผม ไปชมกันเลยจะสนุกแค่ไหน มาครับเราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เลือกด่านก่อนแล้ว <laughs> ฮ่าใครจะเป็นฆาตกรคงไม่ใช่ฉันแหละฮ่าด่านนี้เลยแหละนี่ ฮ่าฮ่ามาถึงฉันก็เป็นฆาตกรเลยเหรอฮ่าฮ่า ฮ่าจบแล้วฮ่าฮ่า จบแล้วฮ่าฮ่า อ่าไปทางไหนวะฮ่าฮ่าตรงนี้เหรอฮ่า มาแล้วแหละ กดคิววิ่งเร็วใช่ไหมฮ่าฮ่าอยู่ไหนกันเด็กๆฮ่าฮ่าหิวตับเด็กพอดีฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่านี่มันพวกกันนี่นะ ฉันมีสายลับอ๋อโกงเด็กหน่อยดีกว่าดูวิธีการโกงเด็ก <laughs> ขอให้บอก <laughs> วันถนัด <laughs> ฮะทำอะไรกันจ๊ะทำอะไรกัน ฮะ ทำอะไรกันทำอะไรกันฮะทำอะไรกันทำอะไรกันฮะทำอะไรกันมา อ้าวติดอะไรวะเนี่ยมาสิ ฮ่าเด็กๆเสร็จฉันแหละไปทางไหนดีล่ะ ทางอยู่นี้แล้วกันนะโอ้ทางไกลจังวะอาชึบ มาไหมเนี่ยมาดิ ฮ่าถังนี้ได้ไหมเนี่ยกด E ฮะ ฮ่าเสร็จชั้นหนึ่ง อยู่ตรงไหนกันเฮ้ยตรงนั้นแหละฉันเห็นแล้วฉันเห็นนี่ไงล่ะฮะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จก่อนละตัวนี้เอามาเลยมาฮ่าฮ่า ฮ่าสายไม่ทำงานเลยโอ้ สายลับฉัน ฉันมีสายแต่สายไม่ทำงานเลยโอ้โห เฮ้ยประตูเปิดนานจังวะเรายังไม่ได้เปิดเลยนี่หว่าเฮ้ ชึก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 อ๋อมีถังไหมในห้องเนี้ย อ้าวเฮ้ยมันไปไหนล่ะเนี่ยตะกใจเสร็จแล้วสอง ฮ่าขาดอีกหนึ่งพอตรงไหนนั่นไงเห็นแล้วเสร็จฉันแน่ ฮ่าฮ่า มาฉันมีสายลับมานะ ฮ่าฮ่าฮ่าจะไปไหนแกจะไปไหน แกจะไปไหน แกจะไปไหน หุยนิดเดียวเฮ้ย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  ฮ่าจะไปไหนกันฮะจะไปไหน จะไปไหนฮะมอบฮ่าฮ่า เสร็จแล้ว ฮ่าฮ่าฉันมีสาย ถังอยู่ไหนวะ หาถัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถังก็ไกลเหลือเกิน นี่แหละเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> มั่วนี่มันถังอะไรเนี่ยอันนี้นี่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 เจอแล้วเสิร์ฟ เฮ้ยมันไปไหนอะ เฮ้ย ไปไหนอ่าจะไปไหน จะไปไหนแกฮะแกจะไปไหน ใส่ฉันแหละฮ่า อ่าคนสุดท้ายมานี่ไปไหนมามอบฮ่า เฮ้ยมามอบดิ มามอบดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามอบมามอบมามอบ มามอบสายเหรอเป็นสายเหรอเป็นสายก็โดน ไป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 ถังถังถัง ห้องนี้มีห้องนี้แหละเสิร์ฟโคตรโกง <laughs> โกงเด็กขอให้บอก <laughs> โกงเด็กขอให้บอก <laughs> แฮ่ฉันไม่เป็นหรอก <laughs> เอาแล้วแหละภารกิจการแฮกคอมมาแล้วแหละ <laughs> มาเรามาช่วยกันแฮกคอมนะครับผม <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> มันเป็นกองขอให้บอกเรื่องโกงอ้าวตกใจเลย เฮ้ยอาชึกนี่มันฆาตกรหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรวะมาถึงก็โดนเลยเหรอเป็นกรรมตามสนองแล้วไง มาช่วยฉันก่อน ช่วยฉันด้วย มาช่วยฉันก่อน ติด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 เร็วเร็วเร็วอีกนิดนึงเร็วฆาตกรมันซื่อบื้อด้วย เร็ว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  เร็ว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  ไปก่อนละ ไปก่อนละ ไปก่อนละอุ้ยโอ้เกือบเข้าได้แล้วรูหนู จึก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  ติดแล้วแหละติดก่อนแหละโอ้ยโอ้ ช่วยฉันด้วย ช่วยอ้วนด้วย อ้วนกินกล้วยอยู่บนหลังคา เอ้ยมันลายไว้ฮะ อ้วนไม่คนสวยเลยเป็นกรรมตามสนอง มาช่วยฉันก่อนแล้วฮะ มาแล้วแหละฮะสายลับมาช่วยแล้วสายลับสายลับย่องมาย่องมามาเลยเฮ้ยนอนบนดีทอ จบแล้ว จบแล้วสายลับก็ซื้อบื้ออีก <laughs> โอ้ อ่ามาแล้วโอ้ขอบใจมาก เฮ้ยโท ผิดพลาด อ้าวตายกันหมดเลยคนนี้ เอาแล้วแหละเอาไง เฮ้ยเร็ว ช่วยฉันด้วยอ้าเฮ้ยเร็วอ้อ เฮ้ยเราไม่ต้องเยอะจัดการมัน อ้าโอ้โหอ้วนแม่ง อ้วนโคตรทรมานเลยดูอ้วนดิเออ อ้วนอย่างทรมานอ่ะอ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วกระโดดไปหามันทำไมไปแล้วแหละไปแล้ว มาทางนี้ แฮะไม่ต้องช่วยใครทั้งนั้นแหละเราแฮกคอม <laughs> เห็นแก่ตัว ไป <laughs> ทางไหนเร็วไปแฮกคอมก่อนเร็ว ภารกิจแฮกคอมเริ่มขึ้นแล้ว มาแล้วแหละแฮกก่อนเลย ถึงดึงสามเครื่องเองสบายบือสดีบี <laughs> เสร็จวันแหละ เร็ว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  อ้าว อ๋อ สวัสดีจ้าว่าไงจ้าน้องเสื้อดำ <laughs> ผักเปียไม่ได้ล่ะฮะ ฮะฮะ ไปช่วยเพื่อนก่อนไปเราอ่ะฮะ นะเดี๋ยวฉันกำลังไปช่วยนะแป๊บนึง ฮ่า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 มาแล้วแหละพระเอกกำลังไปช่วยฮะ เดิม อ้าวช่วยแล้วรอดมาแล้วนี่ ชึบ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 ฮ่าฮ่า เร็ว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 อ้วนช้าจังเลยฮะ โอ้อ้วนอย่างช้าเลย เสร็จแล้วไปแล้วไปเครื่องอื่นไปแล้วพวกเรา ตึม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  มีปะเจอปะ เจอเหรอจัดการเลย ทางนี้ดีกว่า ฮ่าฮ่า ฮ่าอ้วนยิ้มมาแล้วแหละฮ่าฮ่า เธอช่วยเพื่อนก่อนแล้วฉันแฮกเองตรงนี้ทางนี้ไม่ต้องห่วงไปช่วยเพื่อนรอดแล้วกลับมาอ้าวแล้วไงกดผิดเลยหมดแต่หมอโอ้ประจำเลยอ้วน ฮ่าฮ่าจะเสร็จแล้วภารกิจของเราแล้วอีกนิดเดียวอ้วนทนหน่อยเสร็จแล้วแหละเหลืออีกหนึ่งแล้วอีกหนึ่งเอง อีกหนึ่งเครื่องสุดท้ายครับผม เราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะฮะการแฮกคอม สุดแสนทรเหตุเหตุเหตุเอ้ยสุดแสนทรหดดิทรเหตุ ทรเหตุเฉยไปแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ย ชึบ ปิดประตูใส่หน้ามันไปทิ้ง ไอ้โอ้ยไม่ทันแล้วมั้งน่ะทันปะวะ ทันดิอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอะชึบ กดอะไรอ่ะ อ้าวนี่มันผิดคนนี่วะตายแล้วแหละฉันช่วยใครไม่ได้เลย จบแล้ว ตายเหรอ เอาไงทำไงเนี่ยทีเนี้ย เอาแล้วครับเหลือพระเอกอยู่คนเดียวเฮ้ยอะชึบเฮ้ยชึบอะชึบ อะชึบ ปิดใส่หน้ามัน อะชึบ อะชึบ อะชึบโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแหละสงสัยจะเป็นอ้วนคนเดียวแหละ สงสัยจะเป็นอ้วนคนเดียวแล้วแหละ เอาแล้วแหละ โทษทีนะ ฉันไม่สามารถช่วยเธอได้ เธอไม่ยอมเอาตัวรอดเองแหละ ว้าวจบแล้วไงงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วไงจะไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงมีหลุมมีหลุมเฮ้ยมีรูมีหลุมอะไรล่ะมีรูอยู่ข้างหลัง มันมาแล้วแหละ แฮ่หวัดดีไปก่อนละ ไปแล้วล่ะ อ๋อเหลือฉันคนเดียวดีกว่า เอาแล้วครับผม โอ้ย เอาแล้วครับภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยแล้ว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 โอ้ยเกือบไม่สำเร็จ อาชิบ ไปก่อนแล้วไปแล้วแหละเร็วเฮ้ยโอ้มันรู้จริงว่ะอ๋อ เสร็จสิอย่างเงี้ยเอาแล้วไงทางออก ทางออกแล้วแล้วแล้วอุ้ยเกือบโอ้ยไอ้ไอ้ชึบ ไอ้ชึบโอ้ อะไรเนี่ย ไอ้ ไอ อย่ามาเจอแล้วอ๋อ อ๋อแพ้เลยอ้วนอ๋อ เออมาครับผมภารกิจของเราจะเป็นยังไงต่อไป <laughs> อืมด่านนี้ดีจังสว่างจ้า งานฉันเจอคอมแล้วช่วยกันแฮกเลยนะ มาเร็วคนละไม้คนละมือสายสะดือเด้งมาเด้งมา <laughs> เฮ้ยฉันเหมือนเห็นฆาตกรเลยนะอยู่ข้างหน้าฉันตรงนั้นน่ะ รอบนี้แหละครับผมเราจะทำภารกิจของเราให้สำเร็จใช่ไหมอ้วนใช่แล้ว <laughs> อ้วนมากับเสียงแหบตลอด อืมใช่แล้วแหละ <laughs> จะใครล่ะอ้วนเองเย่เย่ ใครโดนครับใครโดนจับสวัสดีจ๊ะเอ เฮ้ยอ่ะอาชึบ ฉันว่าฉันหาที่แฮกคอมก่อน นี่ไงฉันเจอละ <laughs> เจอแล้วล่ะ <laughs> แฮกก่อน <laughs> เจอละ <laughs> เร็วเร็วเร็วอ้วน สารต่อ ให้พวกนั้นช่วยกันไป วิ วิอะไรวะปิดประตูแล้วปะท้อเฮ้ยเฮ้ยจะจับฉันทำไมทำไมฮ่าเนื้อฉันไม่อร่อยหรอก ฮ่ามาช่วยฉันหน่อยฮ่า ฮ่า ฮ่าอ่าไปแล้วเฮ้ยอุ้ย ไปแล้วเราต้องไปแฮกก่อน เมื่อกี้อยู่ห้องไหนวะจำไม่ได้แล้วแหละ <laughs> โอ้ช่วยเพื่อนแล้วพอแล้วไปที่จะไปห้องไหนวะ โคตรมั่วเลย อุ้ย ห้องนี้ป่ะเออนี่ไง มาอีกนิดนึง เร็วเลยเครื่องเดียวเร็ว <laughs> ภารกิจจะสำเร็จแล้วแหละโอ้โห ยูฮูฮิฮิ ภารกิจปังคุงและเจมส์ไอ้คนละเรื่องแล้ว <laughs> นั่นมันขำกิ้งลิงกับแมวเอ้ยลิงกับหมา เร็วเร็วเร็วติ้งนองมาแล้วแหละเสร็จแล้วแหละปิด ใครโดน อุ๊ยโอ้โห อ๋อ เร็ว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  อ่า มันไม่อยู่แล้วนี่ไปเร็วเราช่างมาแล้วไม่ต้องไปช่วยแล้วแหละตอนนี้เราต้องแฮกคอมอย่างเดียวเร็วคอมพิวเตอร์อยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ใน อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร game over คือมันออก ว้ายอะไรครับเนี่ย ฮ่าอ่อนได้ อ่อนได้วะฮ่า แซงเลยวันบอกอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไหนวะ ฮะอยู่ในคอมพิวเตอร์ฉันฮ่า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 ปิดนี้ก่อนแหละพาป้าปราบไปแล้วล่ะฮ่า ไปก่อนแหละ ฮ่า <laughs> มันไม่เห็นฉัน มันเซอร์ฮ่ามันเซอร์ มันเซอร์มันมาแล้วแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเข้ามาเลย ไปแล้วล่ะฮ่าไปแล้วล่ะ ไปก่อนแล้วฮ่าไปแล้วไม่กลับมาด้วยอ้ายไปแล้วแหละ เร็วๆอีกนิดเดียวอ้วนไปแล้วแหละเสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วก็ไปสิ ไปแล้วแหละเอ้ยติดโอ้ไปก่อนละบ๊ายบายเจอกันใหม่นะจ๊ะ เฮ้ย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 เจอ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 โอ้ เดี๋ยวใครจะมาช่วยฉันเนี่ยฮะ เอ้ยทำไมออกนอกโลกไปอะ หลุดแมทไปเฉย เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยงงไหมเนี่ยฮะ หลุดแมทไปได้ไงเนี่ยฮะ อะไรครับเนี่ยอ๋อ จบแล้วเธอเกิดอะไรขึ้น วนงงเลยจ้า อ๋อแบบนี้ได้เหรออ้าวกลับมาเฉยเลยโชคชะตาเขาข้างอ้วนก็วันนี้แหละทุกทีไม่เคยเลยพระเจ้าไม่เคยช่วยอ้วนนี่แหละวันนี้แหละพระเจ้าช่วยอ้วนฮะ ไปก่อนแหละฮะหาที่คอมพิวเตอร์อยู่ไหนวะ อ่าเครื่องเดียวเว้ยเครื่องสุดท้ายฮ่าฮ่า แค่เครื่องเดียวเท่านั้นฮ่าโอ้โหโคตรฟุกอะ กลับมาได้เฉยฮ่า เด็กๆดูดิงงเลยเจอแล้วแหละ โอ้ผู้ชัยชนะนี่ว่าโหโคตรฟุกเลยอะ ฮ่าฮะ ผู้รอดชีพฮ่าฮ่าหลุดไปจากนอกโลกมากลับมาจากดาวอังคารเมื่อกี้นี้ <laughs> ไปแล้วอ้วนชัยชนะอยู่ของเราแล้วฮ่าฮ่า ไปแล้วแล้วแล้วฮ่าฮ่าฮ่าถึกเจอชักชัก ชาดาดัง ชาดาดัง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 ช่าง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 ทางออกเสร็จอ้วนแล้วล่ะมันไม่รู้แล้วมันอยู่ไหน จริงๆก็หาให้เจอสิ มาฉันยังไม่ออกหรอกมาแล้วมันมาแล้วแหละอ่าฮะหวัดดีไปก่อนละ <laughs> เย้ ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย